มาค่ะ คนนี้ชื่อ Facebook เท่มากเลยอะ
อะไรนะ
โลกส่วนตัวกูมันเยอะ very good
โลกส่วนตัวกูมันเยอะ ขอบคุณค่ะ
เราต้องพินไว้ พินอันนี้ไว้
พิมพ์ได้พิมพ์ได้พี่ว่าพิมพ์ได้
พินอันนี้ไว้ มาค่ะ
แล้วปักมันจะทำไมอ่ะ ปักจะช่วยยังไงอ่ะ
ก็พินเอาไว้ว่า อันนี้มันเป็นแอดมินเป็นคนพิมพ์ไง
อ๋อเหรอไม่เคยเล่นว่ะ
นี่มันมีเรื่องนี้ได้เว้ย อ่า
อันนี้คือไลฟ์ในไหนเนี่ย
จริงเหรอใช่ไหม พิมพ์ได้ไหมนิ้วใหญ่ปะคะหรือว่า
เออเน็ตช้าหนู
อุ๊ยมากเขาใช้ T-Mobile นะคะ
เย้
T-Mobile นะคะ
แม่งปกติปะเนี่ย
ใครหมายถึงพี่โอ๊ตเหรอคะหรือว่าใคร
เออ มันเนี่ย
ว่าไงจ๊ะทุกคน
ไหนทำทำเสียงทำเสียง
มันเล่นอะไรอ่ะมันอ๋อมันอ๋อมันมีอันนี้ด้วย
สแวักแก๊กว่าไม่
สวัสดีค่ะสิ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อะไรนะคะ มันก็ใกล้ฮอลลีวูด พี่ก็เป็นแมวมอง
หนูมาแล้วแต่ตอนแรกหนูจะกลับแล้วแต่ว่า แต่ว่าไม่ได้ไปแล้วมารีบูนัดกับไมลี่ไซรัสไว้ไม่ได้
มาดาม มีคนบอกโอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
มีคนบอกว่ามาดาม
จะไปบ้านไมลี่ไซรัสหน่อยไม่ได้ไปเลย
อันนี้ปะปารัสเซียงค่ะ ชอบค่ะ
กลับไทยบ้างนะคะพี่ถึงอยู่ไทย
วันสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่วันสุดท้ายว่าไม่ พรุ่งนี้มีอีกสองวัน ปูนปูน
พี่เป๊กหนูชอบเพลงนั้นของพี่เป๊กอะ สมัยที่ยังเต้นอยู่ที่มอกรุงเทพอะเอ็มวีเพลงจำชื่อเพลงไม่ได้ ใช่ใช่ใช่พี่เป๊ก
ขอเพลงขึ้นได้เต็มฟ้าหน่อยครับ
มาเลยเดี๋ยวนะ
เสียงแหบแล้ว เออ เมื่อวานใช้เสียงเยอะมากนะฮะ
ต้องไปหาหมอต้องผ่าตัดด้วยไม่ใช่หรอ
อันนี้ อันนี้ อันนี้ของในเพจ
ผ่าผ่าเย็บก็เพราะนะ
เจ็บไหมมัน
อ๋อ
ฮึ
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า
ฮึ ฮึ เปลี่ยนก่อน
นี่ไง
ต้องไปผ่าเส้นเสียงแล้วเรื่องเสียง
เอ่อ นี่ดีกว่า โอ้ตักไลฟ์ ขออนุญาตเกียรติแว่น อะไรฮะน้องฝ้ายโอ้ยน่ารำคาญ ดูแลสุขภาพด้วย เป็นไง แปดบิตปะล่ะ ให้คุณหายก็ถึงนะปุนปุน เสียงดีขึ้นหรือยัง เสียงดีอยู่แล้วจ้ะ
พี่เป๊กพี่ไปออสเตรเลีย
ที่มีปัญหาคือเส้นเสียงจ้ะ ไม่ใช่เสียง
เอาให้เห็นแววตาด้วยดิ เขาจะได้
ไม่ได้ นี่เราเป็น เรามันตักไลฟ์ไง
เขาจะได้รู้ความแรดของแก
เกลียดความกวนตีน ดูแลสุขภาพด้วย สุขภาพค่ะ พาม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 เสียบเสียบ รักษาสุขภาพด้วย หน้ากากแอปเปิลชัวร์ไม่ใช่เว้ย รอเจอที่ขอนแก่นเฮ้ยมีไปขอนแก่นด้วยเหรออ๋อมี
ตารางงานเดือน
มี
มันสนุกดอกอีดอก
เออใช่สนุปด็อกค่ะอีดอก มีปัญหาไหมคะ น่ารำคาญค่ะ ฮักพ่อนะเจ้า
เมื่อคืนร้องสองเพลงพี่เป๊กร้องสองเพลงหนูก็อ่ะพี่เป๊กไปแล้ว
ถ้ารู้เรื่องน่าจะบินจากซานฟรานไปดูซานฟรานนี่ซานฟรานซิสโกหรือซานฟรานรีเวิลด์จ๊ะ
ไหนก่อนเท็กซัสปะคะใช่ไหมหรือว่า
ตื่นเช้าจัง
เมนงาน
ตื่นเช้าถ้วยอะไรบ้ามันหกโมงเย็นแล้ว
เท็กซัสร้องตรงนี้
เออหน้ากากหื่นโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนทุบ
ใช่ใช่ไหมพี่พี่กิน
อะไรนะ
มีมาเล่นพระรามสามไหมไม่มีเลย ป่วยแบบนี้ใครดูแลซ่องมีเขาก็มีแม่เราดูแลกันอยู่ โอ้ยนุชชอบความกวนตีนนี้ว่าไม่
นุชมีนุชมีนุชก็มาดูด้วย
เมืองมีนุชเข้ามาดูด้วย นุช ผัวเธอก็นั่งอยู่นี้นะคะมึงตักไลฟ์ให้เขาดูหน่อย
ตักไรนะ
มีแว่นยังมีแว่นยัง เป็นไง
อืม
ตักไลฟ์ตักไลฟ์มีแว่นปะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีแว่นเหรอ
อ๋อต้องเอาหมวกออก
เป็นไง นี่พึ่ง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  go go พึ่ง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  แดกข้าวไปเหี้ยไป
เดี๋ยวเขาพุ่งอ่ะ
อืม ชิบหายโอ้ยมีคนบอกว่า น้องเป็นคนเมื่อกี้บอกว่าชิบหายแล้วผัวอยู่ค่ะ จับได้ เราจับได้ นุชรักเขา ผัวกินอีกแล้ว อืม หล่อมากนี่คือเป๊กใช่ไหมจ๊ะ พี่ได้ตีหม้อที่ แอล เอ หรือยัง
ยังไม่รู้อีกเหรอเดี๋ยว
จริงว่า ไม่มีไม่มีหม้อไม่มีหม้อไม่มี
วันแรกไปไหนมา วันแรกไปไหนมาเดี๋ยวก่อน
ที่นี่เขาไม่มีหม้อที่นี่เขามีแต่โคเรียนคิง
มีอะไรนะ
เขามีแต่กระทะเคลือบเทฟลอน เวลามึงถามอะไรเนี่ยมึงก็ช่วยเกรงใจด้วยอีเฮียเมียนั่งอยู่ข้าง บ้านกูจะไฟไหม้เพราะพวกมึงเนี่ยแหละ
สองวันแรกไปไหนมา
ก็เพลงบอกว่าเมีย
มีคนบอกว่าโอ้ผัวน่ารักก็จัง พี่กริซี่กินปลาแซลมอนหรือยังอ่ะ เออ
จับแซลมอนมา
พี่ว่าโคตรคูลคิดถึงพี่กินค่ะตีไม่ได้ค่ะพี่กินอยู่เนี่ยมึงก็รู้แล้วมึงก็มาถามกัน
ไปทำไม่อยู่อ่ะ
ไม่ไป มึงกลับมาแล้วนะมึงกลับมาแล้วมึงกลับมาขำด้วยนะ ไอ้เหี้ย แม่ขออนุญาตเกลียดแว่นได้ไหมไม่ได้เลยนี่แว่นนี่คือแบบ
อ๋อ
ตักลาย สุมิตราบอกว่าช็อตเลยจ้า
คุณมิตราน้องเอ๋ยไง
น้องเอ๋ยอ๋อ รอมาญี่ปุ่นนะคะ นี่เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะไปญี่ปุ่น
ไปกับวงซิลป้าไม่ใช่ใช่ไหม
โน ไป ซื้อกล้องอย่างเดียวไปเที่ยว
พี่เป๊กซิลบอกว่า
ทำงานมาแล้วก็ต้องใช้เงิน
มีความอิจฉา
ผัวขานุชไม่ได้แอบมานะคะแค่แวะมาทักทายเพื่อนผัวเฉยๆ ต่อแหลม ต่อแหลม เมื่อกี้ไม่ได้ยินว่าผัวอยู่โอ้ดีดาดีดาดีดาพอเห็นว่าผัวอยู่แหมพลิกลิ้น เนี่ยถ้าขึ้นศาลนะมึงโดนแล้วมึงติดคุกแล้ว พี่โอ้ยพี่โอ้ยเฮียอะไรพี่โอ๊ตเดี๋ยวกูทุบเลย
พี่โอ้ย
พี่โอ้ยพี่โอ้ยสวัสดีครับพี่โอ้ย
รีบพิมพ์เหรอ
รีบรีบรีบพิมพ์ไงรีบพิมพ์รีบพิมพ์
ไม่ต้องรีบนะคะ
autocorrect autocorrect
อยู่กันอีกสักแป๊บหนึ่งไม่ต้องรีบ
พี่โอ้ย
แหม มันก็จะระยิบระยับหน่อย
อะไร อ๋อในเพจเพจช่องเสือเรือนประโมทค่ะ ชื่อ
กลับมาเที่ยวเมลเบิร์นบ้างสิคะเอ้ยเมลเบิร์นเพิ่งไปมา คอนเสิร์ตเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างสนุกมากเต้นกันขนตุดหลุดเลยค่ะ มันหน้ามันโหนกมันกระโหลกบันเบ้านะคะ พี่ว่าปิดตาแล้วดูหล่อดีนะคะ พลิกลิ้นสแวกแกงมาก ไปซื้อหนังญี่ปุ่นใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้เขาโหลดเอาแล้วใครก็ไปซื้อกันไว้ ตลาก จุดมอร์นิ่งที่เมืองไทยกี่โมงนะที่เมืองไทยกี่โมง
ประมาณเก้าโมงแล้วค่ะนะเก้าเก้าโมง
ไม่รู้อ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
อยากรู้อยาก
ไม่รู้
นี่คือนี่คือเกาะติดเหรอ
อยาก
อยากรู้อยากรู้อยากอ่านอยากอ่านสนุก
ฮะ อยากอ่านนะเอาตักไลท์ไปเอามือออก เอาตักไลท์ไปเอามือเอาตักไลท์ไป
ก็สนุกอ่ะ
สนุก
ฉันให้
มาอ่านมานั่งแอบอ่านคอมเมนต์ด้วย
ก็มันสนุกอ่ะฉันไม่เคยดูไลฟ์
เกลียดจริตมากมีความลายตามากอยากเห็นสายตาพ่อค่ะ เป็นไง
มากันเร็วมากเลยอ๋อวันนี้เพราะว่าสองวันรวมกัน
คิดถึงพี่พลอยป่ะโอ้คุยกับมันทุกวัน อาทิตย์หน้าไปเช็ค ไปเช็คป่ะ ไปเช็คป่ะเช็คอะไรวะ
เช็ค ริพับลิกเปล่า
เหรอ
ไม่รู้
โอ้ อยากเห็นหน้าเมียพี่เมื่อกี้ไง
อุ้ย หลบเลย
ไปแสดงหนังญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
หลบ
อุ๊ยมาแล้ว
มาแล้ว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 
เอาแล้ว เอาแล้วไอสัตว์หน้าร้านสวนพันยักษ์แล้วมึงไอ้เหี้ย โทรเรียกสายสิญจน์นี่โทรเอาเนี่ยนี่พอดีเลยเนี่ยขึงสายสิญจน์ลงมา
เอาไปจับมือด้วย
สวนพันยักษ์แล้วนี่ เนี่ยวันนี้มางานสวนพันยักษ์
มีวัดแถวนี้เหรอคะหรือว่า
อย่ามาทำเล่นมากูท่องได้แล้วนะ
อ่ะซีลองซีลองซี
รักเปกกี้มากมายที่สุดในโลกชีวิตจักรวาลบอลโลต่อเชสวิตดาเซเว่นโอทูเลยแหละเน่
แป๊ะแป๊ะ
มาโถ เป็นไง อยู่กับผัวมึงมากไปก็ปวดหัวหมดเลยเนี่ย แฟนสวยมากเลยค่ะพี่หน้ากากเหิน
ไม่เมื่อกี้เป็นหน้ากากตอแหล
สดชื่นร่าเริงออกหน้าออกตามากหน้าตบไอ้เหี้ย เออ
เพราะอันเนี้ยจะเป็น
อ๋อเหรอ
ดนตรี
ปวดแล้วนะ
เฮ้ยสนุกอ่ะไม่เคยดูแหละเลยเออสนุกดี
Yeah
แปดเก้าคนเลย
very good
พี่บอยยังไม่กลับเลยเนาะจากจาก
เห็นหมีแต่เช้าเลย
ก็บอกแล้ว บอกว่าพี่บอยพี่บอยไปซันต้าเนี่ยได้ของแน่ๆเพราะไอ้นี่ไปได้ทุกรอบไง
สวัสดีเฮีย คริสออตตี้
บอยก็บอกว่าพี่บอยก็บอกว่า
พี่กรินอยู่เปล่าอยู่ข้างๆนี่ไง
แบกถุง
บอกรักเซเว่นโอทู เมียฟื้นแล้วเหรอคะเฮีย
สองหมื่นแล้วนะ
อะไรเขาถาม ไม่ได้พูดเลย นุชชาก็มา สวัสดีแก ไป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 พักผ่อนนั่นละเดี๋ยวจะไปอาบน้ำเตรียมตัวโชว์